อุปกรณ์สำหรับการทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศ Fresh Air Surround มีดังนี้ค่ะ 1. กะละมังหรือถังน้ำพร้อมน้ำ 2. ผ้าแห้ง 2-3 ผืน 3. สำลี 4. แอลกอฮอล์ 5. ไขควงขนาดเล็กหัวแฉก และ 6. ไดร์เป่าผมค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศ Fresh Air Surround นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะแบ่งการทำความสะอาดออกเป็น 2 อย่างนะคะ คือการทำความสะอาดภายนอก แล้วก็การทำความสะอาดภายในนะคะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยค่ะ การทำความสะอาดภายนอกนะคะ เราจะใช้ผ้านะคะชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดนะคะ การทำความสะอาดภายนอกเนี่ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดบ่อยครั้งได้ตามที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะก็เอามาเช็ดได้เลยพอเราบิดหมาดเสร็จแล้วก็เช็ดข้างนอกตัวเครื่องนะคะ ให้สะอาด ค่ะเมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วนี่ก็เอาผ้าแห้งนะคะ เช็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติก็ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนที่2นะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดภายในนะคะ การทำความสะอาดภายในเนี่ยปกติแล้วนะคะ เราจะแนะนำทำความสะอาดประมาณ ทุกๆ3เดือนนะคะทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ เริ่มมาจากนี้เลยค่ะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยจะมีนะคะ จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ให้เราเนี่ยใช้ไขควงนะคะ ขันน็อตออก เห็นอยู่ใช่ไหมคะ ขันน็อตออกมา โอเคค่ะ พอน็อตออกมาแล้วนะคะ ก็เก็บเอาไว้ ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะดึงนะคะ ฝาครอบข้างหลังออกมาก็คือว่าให้เราบีบนะคะ ด้านข้างสองข้างนะคะ บีบเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยยกข้างหลังขึ้น ยกตัวท้ายขึ้นนะคะ แล้วก็แกะขึ้นมา แบบนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดนะคะ โดยการที่เอาไปแช่นะคะ เอาไปแช่น้ำในกระมังเสร็จ แล้วก็เช็ดนะคะ ด้วยผ้าแห้งหรือว่าเราจะใช้ผ้าที่บิดหมาดเนี่ยเช็ดทำความสะอาดก็ได้นะคะ ต่อมานะคะทำความสะอาดส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วน อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า แผ่นนะคะ แผ่น กรองอากาศหยาบๆนะคะ เพื่อเวลาที่อากาศเข้าสู่ตัวเครื่องเนี่ยจะได้เป็นอากาศที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะ วิธีการทำความสะอาดเขาคือว่าเราสามารถที่จะเอาแผ่นกรองตรงนี้ค่ะ จุ่มน้ำ นะคะทำความสะอาดได้เลย จุ่มแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการที่เราจะเข้าไปทำความสะอาดตัวข้างในนะคะ วิธีการก็คือว่าเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะมีนะคะน็อต นะคะที่โผล่ขึ้นมา2อันนะคะ วิธีการก็คือหมุนออก โอเคค่ะพอหมุนออกเสร็จเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าดึงนะคะข้างบนขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาได้แล้วนะคะ ส่วนนี้ก็สามารถเอามาทำความสะอาด ส่วนนี้สามารถเอามาทำความสะอาดนะคะโดยการที่แช่น้ำได้นะคะเอาไปแช่น้ำแล้วก็ทำความสะอาดใช้ผ้าเนี่ยค่ะค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะแล้วก็ทำให้แห้งนะคะ ทีนี้เนี่ยข้างในตรงนี้เนี่ยเราจะทำความสะอาดอยู่2อย่างนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยจะเป็นตัวแผ่นโอโซนนะคะอย่างที่2เนี่ยก็คือจะเป็นตัว RCI ตรงนี้นะคะ ตัวแผ่นโอโซนเนี่ยวิธีการที่เราจะทำความสะอาดก็คือเราดึง แผ่นนี้ขึ้นมาเลยนะคะดึงขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยการทำความสะอาดตัวนี้นะคะวิธีการก็คือว่าห้ามใช้น้ำในการทำความสะอาดนะคะเราสามารถใช้แอลกอฮอล์นะคะในการเช็ดแผ่นเพจสีขาวอันนี้ได้ นะคะ ชุบแอลกอฮอล์สักนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นก็คือเช็ดไปที่ แผ่นเพจของเครื่องนี้ หลังจากนั้นก็สามารถใช้ผ้าแห้งนะคะเช็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ เกิดความแห้ง 100% นะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยพวกเครื่องมือใช้ไฟฟ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะคะจำเป็นที่จะต้องทำให้แห้งสนิทก่อนนะคะที่จะประกอบเข้า โอเคค่ะหลังจากนั้นก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการทำความสะอาดตัวเทคโนโลยีนะคะ RCI ตัวนี้วิธีการก็คือว่าให้เราหมุนน็อตนะคะสีขาว2ตัวนี้ขึ้นมา โอเคค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะดึงออกนะคะให้เราถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนนะคะวิธีการก็คือบีบ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ โอเคแล้วก็ส่วนของการทำความสะอาดตัว RCI ตัวนี้นะคะ วิธีการทำความสะอาดก็คือว่า ด้านนอกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้นะคะผ้าชุบแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ แต่ส่วนตรงรวงผึ้งสีขาวตรงนี้ค่ะ การทำความสะอาดมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือว่า เคาะนะคะ เอาพวกสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นอย่างเงี้ยออกไปนะคะ หรือว่าอีกวิธีนึงก็คือเราสามารถที่จะใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าสิ่งสกปรกออกไปได้ แต่วันนี้เดี๋ยวจะทดสอบนะคะ จะสาธิตโดยการใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าไป ใช้ประมาณระดับที่1ก็พอค่ะ เป่าให้ฝุ่นเนี่ยที่มันเกาะอยู่ข้างในค่ะออกไป โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็ ตรงรอบนอกนะคะ สามารถใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดได้ นะคะ ค่ะก็พักอันนี้ไว้ก่อนนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้ว เสร็จต่อมาเนี่ยในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคราบสกปรกเราสามารถที่จะเช็ดก็คือวิธีการใช้ ผ้านะคะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ พยายามบิดให้หมาดที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ นะคะ เช็ดพวกคราบสกปรกที่ติดอยู่ตามตัวเครื่องได้เลยนะคะ ส่วนบริเวณไหนที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ หรือว่าเป็นบริเวณช่องที่มีขนาดเล็กเนี่ย ให้เราใช้ตัว cotton bud ตัวนี้นะคะ cotton bud นี้ทำความสะอาดไปได้ ค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดนะคะ เขาเรียกว่าตัวเครื่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยวิธีการทำความสะอาดถัดมาก็คือว่า ทำความสะอาดด้านหน้าแล้วก็ใบพัดนะคะวิธีการทำความสะอาดทางด้านหน้าแล้วก็ใบพัดเนี่ยให้เรานะคะไขน็อต4ตัวนี้ออกนะคะ1 2 3 4นะคะ ค่ะหลังจากที่เราถอดน็อตทั้ง4ตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ดึงแผ่นนะคะกรอบด้านนอกออกมาได้เลยนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำความสะอาดได้นะคะโดยการที่เราเอาไปนะคะชุบน้ำหรือว่าจะใช้ผ้านะคะผ้าเปียกเช็ดได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปตากให้แห้งหรือว่าจะเป่าด้วยไดร์เป่าผมให้แห้งก็ได้นะคะ ค่ะมีพักอันนี้ไว้ก่อนนะคะต่อมาเนี่ยพอเราทำความสะอาดส่วนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็มาทำความสะอาด รอบนอกแล้วก็ตรงใบพัดต่อนะคะตรงส่วนนี้เนี่ยวิธีการทำความสะอาดก็คือว่าให้ใช้ผ้าเปียกนะคะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะแล้วก็เช็ดที่บริเวณเครื่องนะคะเช็ดเอาฝุ่นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดตัวใบพัดแล้วก็กรอบด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็คือการประกอบเครื่องกลับนะคะวิธีการประกอบเครื่องกลับเนี่ยต้องแน่ใจว่าฝากรอบอันนี้เนี่ยแห้งสนิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็การประกอบกลับนะคะให้เราดูนะคะตรงแง่งสองข้างนี้เนี่ยเป็นส่วนข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะก็ประกอบกลับแบบนี้เลยค่ะ เป็นส่วนข้างบนข้างล่างเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาน็อตนะคะไขกลับเข้าเหมือนเดิม เวลาขันก็ไม่ต้องขันให้แน่นมากนะคะเอาพอดี ค่ะเมื่อประกอบด้านหน้าเสร็จนะคะทีนี้เนี่ยเราจะมาประกอบนะคะส่วนที่เราทำความสะอาดตั้งแต่ตอนต้นนั่นคือด้านหลังนะคะวิธีการประกอบนะคะนอนเครื่องก่อนนะคะตอนแรกทำเครื่องให้นอนก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่นะคะตัว RCI ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะวิธีการใส่ลงไปเนี่ยให้เราจำไว้ว่า น็อต2ตัวนี้ค่ะมันจะต้องเข้าคู่กันนะคะ ใส่เข้าไปให้ลงล็อกหลังจากนั้นนะคะใช้เป็นตัวนะคะ สีขาวนะคะหมุนปิด โอเคค่ะแล้วก็เสียบปลั๊กนะคะเข้าที่เดิม กดลงไปนะคะแล้วก็ตรงตัวแผ่นโอโซนตัวนี้นะคะก็สามารถเสียบนะคะตามร่องนะคะเขาจะมีเป็นร่องตรงนี้อยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะร่องตรงนี้ นะคะเสียบเข้าไปได้เลย ขอโทษค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการประกอบนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ขั้นตอนการเรียงนะคะ คือว่าเริ่มแผ่นแรกนะคะ จากรังผึ้งหยาบอันนี้ก่อนนะคะ วางลงไป หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น นะคะ แผ่นตาข่ายนะคะ แผ่นบางๆอันนี้วางไปชั้นที่1เสร็จ แล้วก็เป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแผ่นตาข่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะปิดกรอบตรงส่วนนี้นะคะ สังเกตจากตรงนี้ค่ะ มันจะมีแง่งทั้งหมดอยู่4นะคะ4อัน ก็คือเราจะติดไว้อยู่ทางด้านข้างนะคะ ล็อก2อันข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ มาล็อก2อันข้างล่างเท่านี้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การติดให้เราเลื่อน ด้านหลังก่อน นะคะ ตรงนี้มันจะมีแง่งอยู่2แง่งเล็กๆนะคะ ให้เรา เลื่อนลงไปให้ตรงล็อกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็คือปิดฝาลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใส่น็อตกลับไป2ตัวนะคะ จะเป็นน็อตลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการปิดที่ครอบตัวนี้นะคะ วิธีการปิดก็คือว่า ให้เราเนี่ย ปิดทางด้านหน้าลงไปก่อนนะคะ ให้ตัวล็อกตรงนี้เนี่ยเข้ากับรูข้างหน้าตรงนี้นะคะ ค่ะ ปิดลงเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยให้กดด้านข้างเข้ามานะคะ แล้วก็ กดด้านข้างเข้ามา แล้วก็กด ตัวเครื่องลงไป เสร็จแล้วก็ขันน็อต ตัวสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ นะคะ เท่านี้เองค่ะ นี่ก็จะเป็น เสร็จสิ้นกระบวนการการทำความสะอาดตัวเครื่องฟอกอากาศ Space Air Surround นะคะ แล้วก็ข้อแนะนำก็คือว่า เราควรทำความสะอาดนะคะ อย่างน้อยนะคะ 3 เดือนครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อรักษาประสิทธิภาพของเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องฟอกอากาศค่ะ